โอเคค่ะ คุณผู้ชมคราวนี้เราเล่นแพนด้าเจอกับลิงอุ้ยตายแล้วสองสองตัวนี้นี่น่าจะมันนะคะ มาวันนี้เรามากับนางลูลูค่ะ ส่งเสียงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงตอแหลมาก ไป จับกันมาสองคน
ไปค่ะวิ่งค่ะภูมิกระเพื่อมค่ะ
มาเลยไปเลนเดียวกัน
สิงสิงในตัวอีเจค่ะสิงก่อนค่ะแล้วก็สิงค่ะ
อีข้างล่างมึงไปตัวไปเลนล่างเลยไม่ต้องสารแหนมาเลนกลาง อีลิงอยู่ปะวะ
ไปแล้ว ไม่รู้มันหายตัวได้
มึงหายตัวมาตีกูกูก็ตีมึงอะเอาดิ
เดี๋ยวกูจะเอาพระสั่งสำจังมาปราบมึง
<laughs>
ฉันเป็นสัตว์สงวนนะยะฉันเป็นแพนด้าใช่นะ
อุ้ยเฮียตีแรงแท้วะ
อ๋อย
เฮ้ยทำไมมาทำไมไม่มาช่วยฉันน่ะ
เถอะเจ๊แหละเจ๊ อะไรเจ๊
มันอยู่ตรงกลางสองอะ
น้องอยู่ตรงนี้ ไม่โละทำบุญเจ๊ ขอให้เธอเป็นโชคดีและมีชัยนะคะเจ๊ลาก่อนค่ะ
เฮ้ยฉันโดนลุมอยู่คนเดียวอ่ะ
สู้ๆค่ะเจ๊ เจ๊โชคดีค่ะ สู้ๆไว้ค่ะเจ๊อ่ะ
ไปข้างบนกันทำไมสองคนเว้ย
ระเบิดบึ้มลาก่อนค่ะลิงเวน
อ้าว
อ่ะมาสิคะมาค่ะตกตายเลยร้องไห้ ฉันจะตายแล้วเจ๊ ฉันขยี้ตายอยู่อะลิงมาจากไหนก็ไม่รู้อะ
โว้ยมีตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งมา วิตัวไฟมาตัวนี้มีไฟมีไฟลุกขึ้นดังจ้า พวกเราพากันมาดับไฟให้ช้าพลันอีดอกกูจะตาย
ลาก่อนอีลิง ฉันฉันขยี้ตายอยู่หล่อนมาฆ่าฉันทำไมคะอีเวน
แล้วก็นะเบาเสียงเกมกับเสียงเกมดัง
ฉันกำลังคันอยู่เลย
อ้าว
สุกี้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 เดี๋ยวนะ โหลิงมหาลิงกองทัพลิง
ข้างบนเยอะเทวะ
ลิงค่ะฮาลัมเบ อุ๊ย ลิงออย ลิงเอแฮะ ฮะอีดอก มันยังไงฮะอีสัตว์
อะไรมันก็อะไรขึ้นคะ เฮ้ยตรงบูตรงบูเราตรงบูเรา
มันมาตีน้องน้องแค่ดันคีบเองเนี่ย
ฉันมาลาด <laughs>
ทำไมเจ๊คนแบบนี้อะเจ๊ ทำไมไม่คนแบบนี้อะ
โอ้เธอเธอต้องใช้อันติในการเคลียร์คีปด้วยเหรอ
อ๋ อเกมกระตุก เจ๊เอาอันติไปปิดคอลิงเอาไว้ นี่ไงลิงลิงอ่ะลิงมันไปแล้วไอ้
ตอกรองเท้าไป หล่อนอยู่เลนไหนลูลู
อยู่ อยู่ในล่าง
เลนล่าง
อยู่ในล่างเว้ย
ทำไมทำไม ช่วยอีข้างบนดีกว่าอีข้างบนตบกันใหญ่เลย เอาอีกห่าข้างบนโดนลมตาย นิดเดียวเองอะ
อีเวนดิสคอร์ดหลุด อ่ะนี่แน่ลาก่อนค่ะลิง
ปั๊มบอลหน่อยเร็ว
เจเจไปที่ไหนเจก็โดนลุมมา น่าสงสาร
ใครโดนลุม
เจอะ อยู่เลนกลางก็โดนลุมไปเลนบนก็โดนทิ้ง
ก็ไม่ค่อยมาช่วยฉันกันเลย
น้องก็อยู่ของน้องคนเดียวก็ได้คิวลิงตัวเดิมไปสามตัวแล้วเนี่ย
อืมมาช่วยกัน อ่ะกูได้คิวเฉยเลยอ่ะ
ลาดเก่ง เลงออกมาอีแฟน
เฮียนี่ต้องตายแล้วนะ อ้ายอีดอก นิดเดียวเองอ่ะ
เจ๊ อะไรกรีดอะไร
ใครตีกูเนี่ย
เป็นอะไร
มันจะตายแล้วว่าแบบนิดเดียวอ่ะมันเข้าป้อมทันอดตีมัน
เดี๋ยวนะอีลิงเวนนางจะสู้ไหมคะ
<laughs> เล่นล่างเหรอ
อีดอก
อีห่าตายนะมึงไงอุ้ยไม่ตายกลับมาแล้วไปเติมเลือดเร็วเดี๋ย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 วออกไปกันให้
อีลิงอีลิงอีลิง
กลับมาก่อน
อ้าว
เป็นไงล่ะบอกให้กลับไม่กลับบอกให้กลับมาเติมเลือดเออเดี๋ยวออกไปกันป้อมให้ไม่กลับสมหน้า พูดไม่เชื่อ
มันตายแล้วอะ เมื่อกี้ขี่ไม่ติดด้วยอะ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าเลือดเลือดเราเหลืออยู่แค่นั้นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนมันมาซ้อนเราก็ตายนะเว้ย
ไม่ต้องมาเหยียบศพเลยนะตื่นแล้วค่ะไม่ต้องเหยียบหรอก นี่นะน่ะอีอีแพนด้านางพูดอะไรตอนเกิดอะอะไรนะหน้า เจ๊ทำไมเจ๊บางจังเลยอะโอ้โหเจ๊ กลับไปเลยไปเดี๋ยวตายห่าหรอก
<laughs>
ชีจะตีป้อมแตกแล้วนะ อ้าวป้อมบนคะเกิดอะไรขึ้นคีจะสกิดอีลิงตายแล้วค่ะเจ๊ดูสิ
เหี้ยกูจะต้องกันไหนเนี่ย
อ้าว อ้าวอีหอยฉันตีคลิป อ่ะเจ๊น้องตีคลิปเฉยๆน้องฆ่าลิงตายคืออะไรอ้าว เอาอีงง double kill เฉยคืออะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าย
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้น้องตี creep อยู่แล้วอีลิงก็เข้ามาแล้วก็ได้ double kill มาเออ
กูไม่รู้ค่ะกูรู้แต่ว่าป้อมกลางแตกค่ะ
อะไรของมัน
กูรู้แต่ว่าป้อมกลางแตกอีโร่ถอยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวตายอีกไม่เชื่อเดี๋ยวตายอีก
อะไรของ อะไรอยากอยู่ต่ออ่ะ
ดูเลือดดูเลือดดูเลือด
อยู่ต่อในได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปฉันไม่ร้องเพลงดีกว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์แดก
โอ้โหเสียงหล่นดีมากจนลิขสิทธิ์จับได้อะ
ล่ะ จีอันจีออพาพาพาดีแอนดาดอ I'm scroll อ้าว วายมาเอาในป้อมตายเลยค่ะ แล้วความหลีหิวค่ะหลีหิว เจ๊เจ๊อีเจ๊ เออ เจ๊ถึกมากเจ๊แดกควายแล้วไปเจ๊ถึกมากโอ้ถึกเวอร์ เจ๊
เยี่
ลาก่อน
ย
อีหอยไม่น่าทักเลยทักว่าถึกอีเวนอยู่ดีๆก็เกิดอาการตัวนิ่ม
มันมาซอนน่ะ เมื่อกี้ทีมเราฉันเห็นอยู่ใกล้ๆฉันอยู่ตัวหนึ่งแม่งไปเลนกลางเฉยเลย
ไม่ฉันจะให้ป้อมกลางป้อมล่างฉันโดนสะกิดไม่ได้ ใครมาสะกิดป้อมล่างฉันต้องแลกด้วยชีวิต
เนี่ยอีคนเนี้ยเมื่อกี้มันอยู่แถวฉันน่ะ นึกว่าจะมาช่วยมันมันมาช่วยกู
อีลิง อีลิงอีลิงเอ เอแฮะไปไหนแล้วอีแฮะไปไหนอีดอกไปไหนแล้ว อีเวนอีเวนอีอีสัตว์ อ๋ออ๋ออ๋อ ตายเลยอีผี ลากแอะ เกิดอะไรขึ้นคะเจ๊ เจ๊อยู่ไหนคะเจ๊
กำลังเดินไปข้างบน
เจ๊กำลังวิ่งค่ะ กำลังเดินแบบค่ะ เจ๊ต้องโดนลิงตีตายอ่ะ ออกเป็นอะไรดีการลิง นี่เจอแล้ว Shield of the Lord
โอ้ยป้อมกลาง มีใครกันป้อมกลางเลย
อีซาริโอโหดมากเจอีลิงมี skin น่ะ
ตายค่ะอีดอก ตายเป็นเลย
น้องทักใครคนนั้นเกิดความแบบโดนสาปแช่งเจ๊ มันเป็นคำสาปเลยเจ๊ กล้วยเนาะกล้วย เอาหนูหมีระวังตายค่ะ
อ้าวเฮียโดนระเบิดตัวตายเลยกู
นางกระดอมเนติ้งแล้วอะใครหนอ เซียเหรออ้ากระเบ้เบ้
เฮ้ยตีป้อมเฮ้ยป้อมบนน่ะลูลูเป็นเนียนดิโอ้โหไม่ได้เลยแม่งมากัน ป้อมบนน่ะ
เจน้องอยู่ตรงนี้
จะตีให้ได้ตั้งนานแล้วแม่งไม่มีใครไปเนียนเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้อมบนเราจะแตกไม่มีใครมากันป้อมเลยเนี่ย
ตุจิอ๋ออ๋ออ๋อ
เฮียป้อมบนโว้ย ไปทำอะไรตรงนั้นสามคนน่ะไปทำอะไรกันอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ ลิงมันมาแย่งบัฟฟ้าเจแป๊บหนึ่งน้องโดนลิงสตันอยู่งง เฟเลียตูด อ้าวหายไปแล้ว น้องกลัวมากเลยตอนนี้ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆน้องเลยอะ support หน่อยได้ไหมอะ
ป้อมล่างป้อมล่าง
อุ้ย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 สามตัวสองตัว
ป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่าง
เจ๊อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงกลางแม่น้ำ
เจ๊กำลังแอบในดงกล้วย
เฮ้ยมันตีมังกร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 
อ้าวใครตีมังกรนะเห็นนะมองอยู่ มานี่ค่ะมังกรหาแม่ โอ้โหไม่เลิกไม่ว้าว้าอ๋อ โอ้เจ๊ น้องสวยมากน้องสวยมากเมื่อกี้น้องทุบสวยมากจากบัญคิว
ไม่รู้ว่าฉันก็ได้คิวเหมือนกัน
เนี่ยนะ
เฮ้ยคลิปเข้าป้อมกลาง
เนี่ยนะป้อมป้อมป้อม ป้อมบนระวังนะเมื่อกี้เหมือนเห็นคีบเดินมา นั่นไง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 หอยคีบเดินมาแล้วค่ะเดินแบบมาแล้วค่ะไปรอนเดินแบบมาห้าจ้าง
จบเลยจบเลยจบเลย
ยี่สิบบาท
โอ้โดนป้อมตีตาย ถอยถอย ถอย ถอยถอยถอย อุ้ย
อุ้ยว้ายว้ายอะไรอะไรอะไร
อีโร่อีกเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีทีเดียวทีเดียวทีเดียวเออเอาไม้ไผ่ตบมึงค่ะเอาไม้ไผ่ตีหำมึงค่ะ
ไปไหน ดอกดอก
อีดอกหายไปไหนวะ อีดอกอีดอกหายไปไหน พออย่าไล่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 
มันไส้มันไหน
ไม่ได้ไม่ได้ไล่ไม่ได้แล้ว
ไม่ถึงอ่ะนั่งเข้าไปในป้อมเลยค่ะ
เยี่ยนี่เดี๋ยวตายเนี่ยเขาไปทำไมคนเดียวคะ
เอาลาก่อน
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตายกันหมดเดี๋ยวตายกันหมด ระวัง อุ้ย
ว้าย <laughs> ลุ้นเยี่ยววลาดมากเจ๊เยี่ยวระทึกค่ะเยี่ยวระทึก ป้อมบนต้องได้แล้วนะ เจ๊สู้เขาค่ะเจ๊เอาเจ๊อยู่ไหนเจ๊เอาเจ๊
อ้าวตายคู่ค่ะ วาชได้ double kill
เอาลาก่อน
เฮ้ยจบเลยจบเลยจบป้อมกลางเลย
แป๊บนึงกำลังตีป้อมอยู่
ป้อมล่างไม่ต้องไปตีแล้วตีทำห้าเลย อ๋อป้อมบนเหรอป้อมบน
แป๊บนึงคีบป้อมบนกำลังมาดันคีบมาให้อยู่คีบเข้าแล้วตีป้อม
เออเออ ตีป้อมเร็ว
ตีป้อมค่ะ
อีนี่เดี๋ยวตายนะมึง
บ่อยเพราะบ้านดีเดือดบวกกันแล้วค่ะ
ตีป้อมเร็วตีป้อม
ขอป้อมนะคะ
ลูลูตีเลยลูลูตีเลย
วายตีป้อมกูอยู่นี่ค่ะ
ลูลูตีเลย
วายกูอยู่นี่ค่ะ
ลูลูตีเลยเออ
ตี
อย่า ลิงจะมาเจอแพนด้าโอ้โห
ก็ไม่รู้อะนะ
ลูลูเอ็ม วี พี ว่ะเหม็นหอย
สวย
เหม็นหอยลูลูได้ เอ็ม วี พี
เมื่อกี้ขำได้น่ากลัวมาก
เสียงหล่อนน่ะน่ากลัว โอเคค่ะอ่าคุณผู้ชมมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวรู้คะแนนกันก่อนนะคะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวยังไม่บายค่ะดูคะแนนก่อนค่ะ
เอายังเหรอ
ยังยัง
เอาเอา
คิตตี้วิ่งเสาร์อาทิตย์ค่ะ
นี่ฉันสวยสุดค่ะ ดูค่ะ
อุ้ยฉันได้ที่สองค่ะวาย เอออ่ะ
วาย คะแนนห่างกันสิบหน่วย
ไปแล้ว
<laughs> หรือเปล่า